ครับ วันนี้เราก็มา รีวิวกันกับวิทยุเทปของยี่ห้อ GRUNDIG นะครับ GRUNDIG ก็เป็น made in เยอรมันนะครับ ตัวนี้ รุ่นก็ RR สามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ แสดง เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไฟ Tuning ตรงนี้เป็นที่เลื่อนคลื่นนะครับ นี่เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่ขึ้น ขึ้น อ่า แอล ดับเบิลยู นะครับ นี่ เอ็ม ดับเบิลยู ก็ เอ เอ็ม นะครับ เอส ดับเบิลยู ตัวนี้เล่นคาสเซ็ตนะครับ ตัวนี้ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็ขึ้นบ้านเรานะครับ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด นะ ในส่วนของตรงนี้ คือ volume นะครับ เป็น volume แบบสไลด์นะฮะ ปรับเสียงแหลม เสียงทุ้มนะ ตรงนี้ก็เป็นเลือกอ่า stereo mono นะครับของ เอฟ เอ็ม อ่าตรงข้างบนก็เป็น super stereo ด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เลือก Dolby ของเครื่องเล่นเทปนะฮะ เทปก็เป็นระบบ auto stop นะครับ ตรงนี้เป็น balance ซ้ายขวา ตรงนี้ก็เป็นคาสเซ็ตนะ stop start นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะ ด้านข้าง ลำโพงก็จะเป็นแบบสองทางนะครับ ระบบสเตอริโอนะฮะ เราก็มาดู ด้านหลัง ที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาอากาศ ปรับได้นะ เป็นหัวหิ้วนะครับ เป็นสายไฟนะครับ ปิดได้นะ ก็จะมี สายไฟแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรังถ่านนะครับ ที่อยู่ข้างใน ตัวนี้เอาสัญญาณจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงเข้าได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เลือกแบตเตอรี่
Egy baloldali ködös léptem húsz évvel ezelőtt, amely folyamatosan
A Magradi zárták le. Az em ötösön pedig Röszke felé Lajosmizse közelében egy személygépkocsi a szalagkorlátnak ütközött, a hatvanötös kilométernél a külső sáv van most zárva, óvatosan arra felé is. kilencvenöt nyolc Sláger ef em, a legnagyobb slágerek változatosan a nyolcvanas, kilencvenes és kétezres évek legnagyobb kedvencei, mint mondjuk Leona Lewis, vagy épp Caramel a Lélekdonorral. Ha-ha, tessék majd figyelni, és ha jön a dal, jelentkezni.
ครับ
Addig azonban itt van még nekünk Sean Paul.
ก็ เอฟ เอ็ม ที่ดีนะครับ ไฟสเตอริโอตรงนี้ต้องติดนะครับ เวลาเราเลื่อนคลื่นนะใช่ไหมครับ ถ้าตรงช่องปุ๊บนี่ไฟสเตอริโอต้องติดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟสเตอริโอตรงนี้ไม่ติด ก็จะได้ยินเสียงเป็นแบบโมโน ไม่มีการแยกแบบ ซ้ายขวา
Nem illetlenség egy politikus részéről. Azért szerintem Magyarország
Budapest új rádiója, és a világban.